รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV.
เด้งหน้าเด้งหลังกระโดดกันหน่อย วันนี้มามันกันให้เกินร้อย ไม่ต้องเกรงใจเรามาปลดปล่อย เอาเยอะกันหน่อยอร่อยอารมณ์ สายสะโพกมาสายสะโพก พาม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  พาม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 
โอ้ย
สวัสดีค่ะพี่
มันมาก
สวัสดี
โอ้ยมันมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
มันอยู่คนเดียวเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีฮะ
เชิญเลยค่ะ
นะคะ
โอ้โหมันมากโยกย้ายสายสะโพก
เออ
มันไม่พอ เหนื่อยด้วย
<laughs>
เพลงใหม่เหรอคะพี่จิ้งหรีด
เพลงใหม่
เปิดรายการก่อนดีกว่านะฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่
ครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
ะ
อืม
เอาละอย่างวันนี้เป็นเทปพิเศษเนาะของคุณจิ้งหรีดขาว
ค่ะ ค่ะ
ฮะตอนนี้เพลงกลับมาดังอีกครั้งเข้ากับสถานการณ์
ค่ะ
ช่วงนี้
เพลงนี้ไม่มีวันตายค่ะ
<laughs> พี่วันตายชื่อเพลงว่า
ใช่ที่รักค่ะแต่ต้องมีที่รักด้วยนะจ๊ะ
อ่า
พี่จิ้งหรีดสวยเหมือนเดิมมีแฟนหรือยัง
อุ้ย ฮะ
มีแฟนไหมทุกวันนี้
มีแฟนหรือยัง
เมื่อก่อนเคยมี
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีแล้วเลือกเยอะเป็นนิดนึง
ไม่กล้าถามเลยอ่ะคำถาม
ค่ะ จ้ะ
ฉันก็ไม่กล้าถาม
เนี้ยต้องให้มด
ถามเรื่องจ๊ะ
แต่ฉันไม่ถาม
ใครกล้าพี่เป็นคำถามเนี้ย
กินกับเอกพี่กุ้งใช่ไหมคะ จะบอกว่ามีข่าวลือไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนพี่กุ้งเป็นอะไรกับพี่
อืม
เป็นหลาน
เป็นหลานแท้ๆ
อืม
แทๆ
ถูกไหม้ เป็นหลานนี่คือคุณแม่หรือคุณพ่อเป็นพี่น้องกันอย่างนั้นเลย
แม่กุ้งเป็นพี่สาวคนโตของพี่รีด
อืม
อ๋อ
คนโตเลยแม่จริงๆอันนี้เป็นพี่น้องจริงๆ
คือ เป็นคุณน้าหลานกันเลย
เป็นน้า
เป็นคุณน้า
จริงๆโอ้ยตาย
สายเลือดเลยแหละ
แต่ว่าพี่รีดต้องบอกนิดเป็นลูกหลงคือสุดท้ายที่คุณแม่ว่าจะไม่มีแล้วด้านมันเกิด
เหมือนยาย
ก็เลยห่างกับกุ้ง5 ปี
อ๋อเหรอ
แล้วคนเขาล่ำลือเลยที่พักลิเกไประยะหนึ่งหาว่าพี่รีดท้องกับพี่กุ้ง
อ้าวไปกันใหญ่
ไปขนาดนั้น
อย่างนั้นเลยแต่จริงๆไม่ใช่เราป่วยเป็นไทรอยด์พี่รีดเป็น
ไปกันใหญ่
อ๋อ
อ
ไทรอยด์
อ๋อืตาย
ม
โอ้ย
แล้ว
ทุกวันนี้มีคน
ลือกันขมาก
ทุกวันนี้มีคนมาจีบพี่เยอะไหม
โอ้โหถ้าคนจีบมีเยอะแต่พี่มันก็เลือกเหมือนกัน เด็กอายุ17มาจีบพี่
โอ้โหเด็กขนาดนั้นเลย
ใช่
รุ่นลูก
ลูก
คือด้วยความตัวเล็กแล้วหน้าก็ยังสวยเหมือนเดิมอุ้ยโอเคนะ
ค่ะ โอ้โห
ไม่เปลี่ยน้
ก็แก่แล วแก่แล้ว
ไม่เปลี่ยนจริงๆตอนนั้นเข้าวงการ
ไม่เปลี่ยน
ก็อย่าง
ยัง
ไม่เปลี่ยน
นี้เป็นอย่างนี้มาตลอด
ไงก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
พี่อยู่วงการนี้ประมาณกี่ปีแล้ว
ตอนเข้าตั้งแต่ประมาณปี ปี442 41 42อะค่ะ
20 ปี
ใช่20อุ้ยตายแล้วอุ้ย
อืม
21 ปี
ตายแล้วจ้า
เออประมาณนี้แหละ
แต่ไม่ต้องแคร์เพราะว่ายังมีเด็ก17มาจีบเนี่ยแปลว่าเรายังแซบอยู่
ใช่
อ่ะแต่เดี๋ยวมาคุยกับพี่เขาบอกจริงหรือเปล่าที่พี่ไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเพราะพี่มีแฟนเป็นผี
หักมุมหลอนซะอย่างนั้น
เดี๋ยวเรื่องผีๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
อืม
จ้า
นะฮะแต่ขอถามก่อนพี่อยู่วงการบันเทิงมาเริ่มจากลิเกเนาะ
ใช่ค่ะเล่นลิเกได้4
อืม
ขวบเลย
อืม
อืม
ใช่
ช่วงพีคๆแบบรับงานเยอะที่สุดกี่งานพี่
ร้องเพลงไหมถ้าเป็นร้องเพลงเพราะลิเกมันที่เดียวอยู่แล้วมันวิ่งไม่
อ๋อ ลิเกมันที่เดียวอยู่
อ่า
ได้มันไม่ได้
แล้วอ่า
วิ่งไม่ได้
ถ้าร้องเพลงเนี่ยตอนที่พีคๆเลย 6ที่ต่อวันนะวันหนึ่งนะเช้าลอยกระทงวันลอยกระทงอะค่ะ
อืม
พีคสุด
หรือว่าวันพ่อตอนนั้นนะคะ6ที่อะ
แล้วปีหนึ่งแทบไม่หยุดเลยดีกว่า
ถ้าลิเกก็คือมากกว่าปีอะกลางวันกลางคืนแล้วก็เล่นสว่างด้วย
โอ้
มากกว่าค่ะ
อืม
มากกว่า
สุด
ช่วงงานแน่นๆวิ่งงานเยอะ
จ้ะ
ๆอืม
ๆได้ข่าวว่าเฉียดตายบ่อยมาก
ใช่
ยังไงฮะ
ใช่ มันอย่างนี้ไงมันเหมือนว่าคืนนึงวิ่ง3ที่อย่างเงี้ย
อืม
เราเคยมีประสบการณ์แล้วอะตอนหัวค่ำพอร้องเพลงเสร็จปั๊บมันจะต้องไปอีกที่แล้วต้องไปอีกที่หนึ่ง
อืม
แต่ไอ้ที่ที่เราจะไปที่ที่3เนี่ยหลังสุดเนี่ย
มันไม่ไหวแล้วตอนกี่ประมาณกี่โมง
ไอ้คนขับ
คนขับ
อ่ะเออ
มันต้องรีบไอ้เราก็รีบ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 ทั้งที่มันไม่ห่างไม่กี่กิโลเนาะไอ้รถพ่วงที่มันสูงสูงอะ
ใช่
ฮะ
กำลังเลี้ยวอะไอ้เราไม่เห็นมันมืดนะ
อ๋อ
มันเหวี่ยง
เนาะ มันเลี้ยวมันเลี้ยวค่ะมันเลี้ยวกลางคืนมันเลี้ยวพลาดอย่างนี้เลยเราขับตรงไปอ่ะ
มัน มันกลางคืนด้วยใช่ไหม คือขวางถนนอยู่อย่างนี้เลย
ใช่เราขับตรงไปอ่ะเราก็ชนเลยตุ้มแต่ว่าโชคดีว่ามันสูง ล้อมันสูงมาก
ก็เลยรอ
เลยข้างบนอ่ะยุบหมดเลยนะ รถน่ะยุบหมดเลย
คือชนแบบหลังคาข้างบนเนี่ย
มันเหมือน
เหมือนหนังเลยอ่ะเออ
เฉียวหัวเราไปอ่ะ เฉียวหัวเราไปอ่ะรถยับหมดเลยแล้ว ตุ้มตุ้มตุ้มเงี้ยเราหัน เฮ้ยอะไรวะ พี่นึกในใจว่าไงปะ กูตายแล้วใช่ไหมกูตายแล้วใช่ไหมโทษ
เออเออเออ
เออ
นะใช้คำนี้เลยกูตายแล้วอะไรเงี้ย
เออ อืม
แต่รอดมาได้เพราะอะไรไหม ไอ้รถมันสูงมันทำให้เรารอดขนาดรถแวนนะรถแวนนะ
ก็คือลอดใต้มันไป
ใช่ค่ะแล้วมีพ่อแก่อยู่องค์ที่พี่นับถือองค์น้อยๆวางอยู่หน้ารถใช่ไหม
อืม
ฮะ
คะ พอพี่ขยับตัวลงมานะรถพี่นะกลาวแตกแบบว่าเหมือนลำโคงราคายุบลงมาเลยอะ
โอ้โห
แต่ตัวพี่ไม่เป็นไรเลย
โอ้โหแต่พี่ก็เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
เป็นหลายครั้งแล้วที่ว่า
แล้วคนอื่นที่นั่งไปด้วยมีใครเป็นอะไรไหม
อุ้ยไปกันตั้งหลายคนวันนั้นน่าจะไปกันสี่คนน่ะไม่เป็นอะไรกันเลย
โอ
เราก็รอดมา
ไม่เป็นไรเลย
้
งงมากคิดว่ามันต้องมีคนตายอ่ะแต่มันไม่มี
เออ
เออ
ใครเป็นอะไรอาจจะมีเขียวเขียวช้ำๆหน่อยเพราะลงมา
ฮะอ่าอ่า
มันเหมือนกระจกข้างหน้านะยุบลงมาปุ้ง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 ทุกอย่างเละหมดเลยแต่พวกเราลงมาแล้ว
อืม อืม
พี่ก็เชื่ออย่างว่าพ่อแก่เนี่ยซึ่งตั้งแต่เกิดมาพี่เล่นลิเกตั้งแต่4 ขวบเกิดมาพี่ก็เห็นพ่อแก่เลย
ฮะ ฮะ
ไม่ต้องไปวางตรงไหนพ่อแก่คืออยู่ในใจอยู่แล้วเราคือ
เออ
ส่วนใหญ่เขาบอกลูกหลานลิเกอย่างที่คุณบอกว่าจะเชื่อถึงแต่เรื่องพ่อแก่
จ้ะ ค่ะ
ครั้งหนึ่งเราเคยไปบ้านของคุณเอ ไชยามิชัย
ค่ะ
ตอนนั้นคุณเอ ไชยามิชัยโอ้โห
แน่นมาก
เสียนสารพัดเสียนเลยจริงๆแล้วก็ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเอ
ใช่ไหม
ไชยามิชัยเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันอีกทีไหมฮะ
ใช่ จ้า
เราลองไปดูเรื่องความเชื่อของพ่อแก่ โอ้โห
เฮ้ย
พี่
โอ้พ่อแก่ คนลุก
นี่คือสิ่งที่พี่เก็บมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ครับนี่แค่1 ส่วนใน 10 ส่วน
อ๋อ
เพราะว่าจำได้ว่าเคยไปที่บ้านอ่างทองพี่เอเยอะกว่านี้เยอะมาก
ครับเป็นศาสตร์ที่ลิเกเนี่ยเคารพกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายใช่ครับ
ก่อนขึ้นเล่นเนาะ
ก่อนขึ้นเล่นก็ต้องมีการไหว้ครูมีประจำปีอะไรอย่างนี้ฮะต้องทำให้ถูก
พี่เอเห็นพ่อแก่บ่อยๆไหม
บ่อย
เขาออกมาเห็นเหมือนคนอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นยังไง
บางทีเนี่ยอยู่ที่บ้านวัดสะแก้วหลังเดิมเนี่ยนะฮะหลังเดิมเนี่ยเป็นคนที่แบบนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็เดินวับเข้าไปในคล้องวง
เข้าไปในคล้องวง
ที่เขาตีกันเต๊กที่มันกลมๆเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็มีอยู่เสียนหนึ่งที่เป็นเสียนที่เรียกว่าเฮี้ยนมากเลยแล้วดุมาก
มีอยู่ในนี้ไหม
ปู่ฤาษีตาไฟอันนี้ก็มีนะครับแต่ว่าเราจำลองมาอันนี้เกิดขึ้นกับชยามิตรชัยแล้วก็เกิดขึ้นกับชาวคณะ วันนั้นเนี่ยผมหัดลิเกเด็ก ลิเก ไอ้รุ่นไอ้เจ้ามิตรแล้วแป้งเป็นนางเอกมิตรเป็นพระเอกเขาก็จะเอาเสียนปู่ฤาษีตาไฟเนี่ยไปจริงๆไม่ให้เอาเสียนนี้ไปเพราะว่า พ่อแก่บางตนไม่ชอบเด็ก ไม่ชอบแล้วก็ใครจะไปเสียงดังไม่ได้
ปรากฏว่า
แล้วทำเสียงตก ก่อนขึ้นรถทัวร์ทำเสียงท่านตกแล้วแตกหน้าเนี่ยแตกตรงนี้นะฮะล้าวแล้วแตกไปเลยหน้าท่านที่แตกไปเอาท่านไปซ่อมแล้วพอไปถึงที่ทำพิธีปั๊บฤาษีตาไฟก็คือตาท่านเคยเป็นสีแดง วันไปซ่อมหน้าท่านเป็นปกติแต่ช่างซ่อมไปเขียนสีขาวในตาท่าน เปลี่ยนสีตากลับมาเลยสวยงามเลยติดประดับเพชรที่หลุดไปอะไรต่อไปเราจัดพิธีไหว้ครูประจำปีของชยา ไอ้พวกเวทีที่มันทำกันไว้มันมีลวดพันไว้ข้างหลังแล้วมันไม่ยอมตัด ลวดมันก็เลย
อย่าบอกเข้าตา
นั่นแหละฮะ ลวดที่เป็นสนิมด้วยนะแล้วยาวมาประมาณแค่นี้ ชยาไปบอกกับลูกกับบอกแป้งเล่นอย่างนี้ลูกเล่นอย่างนี้ลูกมัวส่องตรงนั้นลวดมันเกี่ยวตาป๊าบเท่านี้นะ เชื่อไหมว่าม่านตาพี่ฉีกออกอย่างนี้ เลนเซ็นเตอร์ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่ง
พี่จะถือบอกว่าเพราะว่าไปทำสีตาของพ่อแก่ผิด
ถูกต้อง
ตาพี่เลยเกือบบอดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
พี่เชื่อถึงขนาดนั้นเลย
พี่เชื่อแล้วท่านแรงมากจริงๆครับและสุดท้ายเนี่ย ด้วยปาฏิหาริย์นะพี่ผมคิดว่ากลับออกมาเนี่ยหมดแล้วชยามิตรชัยที่ เคยเขียนตาได้เคยตาสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าทำไม่ได้
นอนร้องไห้แบบตอนที่ปิดตาอยู่ข้างเดียวอะไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรเงี้ยและได้แต่ภาวนาว่า ผมขอเถอะนะผมยังรักในอาชีพลิเกขอให้ผมได้มีอาชีพกลับมาทำมาหากินอีกสักครั้งเถอะพอเปิดออกมาแล้วฮะริ้วรอยก็ไม่มี
พี่เคยถูกผีข่มขืน
Lazada
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ